สวัสดีค่ะพบกับปุ้ย ยู เค Supon Channel นะคะ ก็มาสวัสดีตอนเช้านะคะทักทายเพื่อนๆทั้งที่ไทยแล้วก็ ยู เค นะ วันนี้เช้านี้นะคะ ปุ้ยก็ตื่นขึ้นมานะคะ ได้ได้ชามนะคะ ได้ ได้ชามนะคะ ก็จะมาทานอาหารเช้านะคะ ก็เลยทักทายเพื่อนๆไปด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทั้งที่ไทยนะคะ แล้วก็ ยู เค เด้อ มากินข้าวนำกันนะคะ อันนี้ซีเรียลเด้อค่ะนี่ ซีเรียลนะคะ ปุ้ยก็อันนี้นะคะ <laughs> ขนาดนี้ <laughs> คืออาหารง่ายที่สุดแล้วนะ <laughs> นะคะ แล้วก็ใส่นมลงไปนะคะ ใครยังไม่ทานข้าวมาทานด้วยกันเด้อ มานะคะ อาหารนะคะ แฟนก็ทานด้วยเหมือนกันนะ <laughs> แต่นั่งคนละฝั่ง เพราะว่าปุ้ยชมช่องไปด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ ชาวเรียวนะ ไปกินข้าวค่ะ ทานซีเรียลกัน มันจะกินเอากินเอาเนาะ เพราะว่า เอ่อ ปุ้ยต้องเตรียมแพ็คของนะคะ เตรียมแพ็คของต่อนะคะ จะได้เอาของไปเก็บ ในห้องเก็บของนะ ปุ้ยก็แบบรีบนะ <laughs> ค่ะ ใครสนใจสินค้าตัวไหนนะคะ ทักหลังบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปุ้ยทักกลับไปนะ แต่ปุ้ยยังไม่ว่าง ปุ้ยก็ยังไม่ได้ทักกลับนะคะ อยากได้สินค้าคือทักมาเลยนะ หลังบ้านนะคะ ทักไว้นะ เดี๋ยวปุ้ยเห็นข้อความปุ้ยตอบกลับไปนะคะ ส่วนวีซ่าอะไรเดี๋ยวปุ้ยก็ทยอยตอบนะคะ ถ้าไม่ไม่เข้าใจอะไรก็ถามถามได้นะคะ บางทีเอ่อ เอ่อ บางทีเอ่อ บางเคสนะคะ ปุ้ยส่งให้เอเจนต์พี่เขา เอ่อ พูดคุยอะไรอย่างนี้นะ ให้ด้วยนะสำหรับ เคสไหนที่แบบว่าต้องใช้เอ่อต้องจะพูดกับแฟนต่างชาติเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ ปุ้ยก็จะให้เอเจนต์ไปนะ อันไหนเคสที่แบบว่าไม่ยากปุ้ยก็จะ หมายถึงว่าใช้ภาษาไทยสื่อสารได้อย่างเงี้ยก็ปุ้ยก็จะ รับเคสนั้น ด้วยตัวเองอะเนาะแต่ถ้าเคสไหนที่แบบว่า แฟนที่เป็นต่างชาติที่เขาแบบ คืออยากเข้าใจให้มากขึ้นนะไม่ได้ว่า นู่นนี่นั่นนะคะแต่คือแบบ เขาเรียกว่าทัชนะคะก็คือเชื่อใจเนาะ คืออธิบายเป็นภาษาอังกฤษบางทีปุ้ยก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะคะแต่ คือปุ้ยทำวีซ่าได้ก็เพราะว่าเอ่อ เอ่อปุ้ยปุ้ยฝึกมาปุ้ยรู้ว่าทำอย่างนี้นะคะปุ้ยสามารถแบบพูดกับคนไทยอธิบายได้แต่อธิบายเป็นภาษาอังกฤษก็คือกลัวมันจะไม่แบบ ไม่แบบเข้าใจตรงกันนะคะปุ้ยก็ไม่ได้เก่งอังกฤษมากมายปุ้ยก็จะให้พี่เอเจนต์นะคะจัดการนะคะสำหรับเคสไหนที่ที่ฝรั่งเขาแบบว่าอยากเข้าใจมากขึ้นเนาะ ส่วนเคสอันไหนที่เราแบบว่าพูดเป็นคนไทยได้อะไรปรึกษากันได้อะไรเงี้ยปุ้ยก็จะทำนะคะค่ะยังไงปุ้ยก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะปุ้ย ยู เค Supon Channel ต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ